คุณผู้ชมคะจากเรื่องของฝุ่นนี่ก็เป็นอีกเรื่องที่เมื่อไหร่มันจะจัดการได้หลอนจากยาแล้วไปที่ร้านค้าคุณหิวหิวก็ไปเอานู่นเอานี่หยิบขนมนมเนยเข้ามาเต็มเลยสิ่งที่วางปึ้งอ่ะมันไม่ใช่เงินแต่มันเป็นปืน
อา ครับ
นิ่ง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 ก่อนนิ่งก่อน นิ่ง
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์ออกมา ที่มีก็คืออาวุธปืนนี่เองถืออยู่เมื่อวานเนี่ย มีกระสุนกี่ลูก
อ้าวอันนี้มาถึงตอนจับแล้วแต่เดี๋ยวจะให้ไปดูทีมงานบอกมีภาพที่ร้านค้าด้วยร้านขายของชำใช่ไหมคะเข้าไปเอาของเขา
ซื้อของ
ซื้อของประหนึ่งเหมือนเป็นลูกค้าคนหนึ่ง
อา
แล้วคือพฤติกรรมแบบนี้ชาวบ้านบอกว่าเจอแบบนี้ไม่เว้นแต่ละวันแล้วก่อพฤติกรรมแบบนี้เข้ามาไม่ซื้อของไม่ว่ากันก็ผิดแล้วแต่ดูสิหอบข้าวของมาเสร็จว่าขนมขนมปังบางอะไรบ้างแล้วโอ้โห ปืนระบอกบัลล่มวางอยู่บนเคาน์เตอร์คิดเงินร้านถามก่อนเจ้าของร้านจะกล้าคิดเงินไหมแบบนี้พอวางขู่เขาแบบนี้ปุ๊บก็เก็บขนมหอบใส่แขนใส่กระเป๋าตัวเองบ้างแล้วก็คว้าปืนแล้วเดินออกจากร้านไปแล้วนี่ไม่ใช่พฤติกรรมที่ทำครั้งแรกด้วยนะคุณก๊อฟคุณผู้ชมชาวบ้านเขาเลยหวาดกลัวค่ะเลยแจ้งตำรวจค่ะให้เข้าไปตรวจสอบสุดท้ายย้อนกลับไปคลิปแรกตำรวจก็เลยไปรวบตัวนายคนนี้มาได้ค่ะ7
ครับ
โมงเช้าของวันนี้รวบแล้วนะคะสำหรับนายโชคชัยวงศาอายุ 39 ปีตำรวจเนี่ยต้องใช้กำลังร่วมกว่า 20 นายนะคะซึ่งเป็นตำรวจท้องที่ค่ะของสภ.นาดินดำก่อนหน้าเนี่ยมีการนะคะเสนอศาลขอออกหมายจับนายโชคชัยศาลจังหวัดเลยค่ะแล้วตอนนั้นนายโชคชัยเนี่ยอยู่บนชั้น 2 เจ้าตัวเนี่ยร้องตะโกนโวยวายแต่ถามว่าทำอะไรได้ไหมทำอะไรไม่ได้ตำรวจก็เข้าไปรวบจนได้พร้อมปืนลูกซองสั้นค่ะเบอร์ 12 ที่ใช้ก่อเหตุเข้าไปเอาขนมในร้านนั่นแหละค่ะเป็นร้านขายของชำในพื้นที่หมู่บ้านตำบลน้ำสวยค่ะโดยเหตุการณ์เนี่ยตามภาพคลิปที่เขาเอาปืนไปวางบนเคาน์เตอร์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้คุณผู้ชมชาวบ้านเขาอยู่กันไม่ได้ค่ะเขาเลยแจ้งตำรวจแล้วก็ให้มารวบตัวโชคชัยค่ะโชคชัยบอกแบบนี้ว่าผมไม่ได้เสพยา <laughs> คุณรู้ไหมว่าคำว่าไม่ได้เสพของเขาคือยังไง
อืม
อ๋อ 2-3 วันเนี่ยไม่ได้เสพ <laughs> แต่ไอ้ก่อนหน้าเนี่ยคือเสพตลอด <laughs> แปลว่าคือยังเสพอยู่คุณผู้ชมเมื่อวานเนี่ยผมรู้นะว่าผมทำอะไรอ้าวแล้วเอาปืน ไปร้านค้าทำไมอะโชคชัยผมอะพกปืนไปผมต้องการขนมอ้างว่าก็ร้านอะขโมยถังแก๊สบ้านผมไปผมก็เอาไปขู่ผมกำลังจะทำกับข้าวผมหิวไม่มีถังแก๊สแล้วผมจะทำกับข้าวยังไงก็เลยแก้แค้นไปเอาขนมที่ร้านค้าแล้วก็เลยเอาปืนไปขู่ด้วยเอาอ้างไปนู่นเอาฟังเขาค่ะ
เองเสพยาไหม
ผมไม่ได้เสพครับ
ไม่เสพเนาะ
ไม่ได้เสพมา2-3 วันแล้วครับ
แต่เสพอยู่
ครับเมื่อวานนี้ผมเอาปืนไปครับ
เอาไปไหน ร้านค้า
ผมไปร้านค้าเพราะว่าเขาเอาไอ้ตอกเอาไอ้ นั้นผมไปเอาไอ้ ถังแก๊สผมไปผมกำลังจะทำกับข้าวแล้วผมไม่มี
โดนขโมยถังแก๊ส
ครับ
เราก็เลยพกปืนไปแล้วก็เอาขนมเขาเลย
ครับ
แล้วเราจะทำกับข้าวแล้วเราโมโหเราก็เลย
ครับ
นั่นไปเลยไม่มีของกินหิวด้วย
ครับ
อ้างไปเรื่อยบอกว่าร้านค้าไปขโมยถังแก๊สผมหิวพอผมจะทำกับข้าวมันไม่มีคุณผู้ชมคิดแล้วกันว่าเชื่อไม่เชื่อก็เลยไปเอาขนมที่ร้านค้าแล้วก็เลยนั่นแหละพกปืนไปด้วยแก้แค้นหนึ่งเขาเอาถังแก๊สผมไปแล้วผมก็เอาปืนไปขู่ผมก็เลยกลับมาบ้านพอกลับมาบ้านเสร็จนั่นแหละเขาไปแจ้งความแล้วคุณผู้ชมรู้ไหมว่าก่อนที่จะเป็นภาพที่ไปรวบตัวฝั่งซ้ายมือมาได้เนี่ยฝั่งขวานี่คือภาพกล้องวงจรปิดเมื่อวานส่วนซ้ายมือเนี่ยเป็นเช้าวันนี้เมื่อวานจริงๆตอนเย็นน่ะตำรวจไปถึงที่บ้านโชคชัยมาแล้วนะโชคชัยปิดตัวเงียบอยู่ในบ้านคุณรู้ไหมช่วง6
เออ
โมงเย็นมีการยิงปืนขู่เจ้าหน้าที่1นัดด้วยอันนี้โชคชัยจะโดนข้อหาเพิ่มนะคุณก๊อฟ
ครับ
เพราะว่ายิงปืนขู่เจ้าหน้าที่นะคะเจ้าหน้าที่ณเวลานั้นพอรู้อยู่แล้วไงเพราะมันมีคลิปกล้องวงจรปิดว่าเขามีปืนจริงๆก็เลยต้องถอยกำลังออกมาก่อนแล้วให้ตำรวจบางนายเฝ้าดูเอาไว้นะคะหลังจากที่ศาลอนุมัติปุ๊บก็มีการเข้าควบคุมตัวแล้วรวบตัว7 โมงเช้าวันนี้ประวัติโชคชัยเพียบค่ะเคยเสพยาบ้าจนหลอนทำร้ายพ่อทำร้ายแม่ก็มาแล้วนะคะแล้วถึงขั้นที่พ่อแม่อยู่บ้านด้วยไม่ได้ก็ต้องไปอาศัยอยู่ที่ต่างจังหวัดกับญาติค่ะแล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้อีกตำรวจเนี่ยนำตัวไปโรงพักแล้วยายอ่ะพอรู้ปุ๊บมาดูหลานชายยายรักหลานอีกคุณก๊อฟ
อืม
นี่ยายก็อายุเยอะแล้วดูดิร้องไห้ใหญ่เลยมากอดหลานยายแต่หลานยายทำผิดนะรักส่วนรักนะใช่ไหมคุณผู้ชมรักส่วนรักแล้วดูดิโชคชัยทำยายร้องไห้แบบเนี้ยบาปกรรมไหมล่ะเนี่ยยายเขาเลี้ยงมานะคะ
ใช่ ทำอะไรคิดถึงคนที่เขารักเราด้วยดีกว่า
ใช่ค่ะ
นะ